โอ้ยได้ไกลดีจังเลยตัวนี้ ไกลมาก
ชอบไหม
แต่ทำไมผมมาทับไหล่ ได้ละ ต้องวิ่งนะต้องวิ่งนะ
ขอตัดใช้ได้นะ
ที่เดิมพี่ที่เดิมเลย
ขอลองนิดเดียว ชื่ออะไรไอ้อังกี้อะไรนะ
แองกี้กันอันนี้แก๊สกลางแล้วพี่
ใช้ได้
ลืมพันเทป
ไปเอาไปสัตหีบมาพี่น่าจะมัน
เออ
อ๋อ ทำไมอ่ะ ไม่มี มีแต่คอหานนะครับก่อน
จะคออะไรวะ
พี่ออสอยู่ไหนพี่
เด็ดเด็ด
บ้านกลางบ้านกลางตรงไหนบ้านกลาง อ๋อบ้านนู้น
ฮะ